Yamaha รวมพลคน Heritage ในงาน Faster Sons Thailand Meeting ประชันการแต่งรถ XSR หนึ่งห้าห้า ชิงรางวัลกว่า ห้าหมื่น บาท บริษัทไทย Yamaha มอเตอร์จำกัด จัดกิจกรรม Faster Sun Thailand Meeting เพื่อรวมพลกลุ่มคนที่หลงใหลความเป็น Sport Heritage และความเป็นเอกลักษณ์ของ Yamaha ใน Sport Heritage Series ที่มีอยู่หลากหลายโมเดล ซึ่งในกิจกรรม Faster Sons Thailand Meeting ครั้งนี้ ได้รับความสนใจจากกลุ่มลูกค้าที่เข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก โดยไฮไลท์ของงานนี้อยู่ที่การประกวด XSR หนึ่งห้าห้า Customer Showcase ทั้ง สิบสาม คัน ที่ผ่านการคัดเลือกเข้ารอบเพื่อชิงรางวัล รวมมูลค่ากว่า ห้าหมื่น บาท ซึ่งนอกจากสาวกกลุ่ม Heritage แล้ว ยังมีสมาชิก เอ็น แม็กซ์ อีกนับร้อยมาร่วมให้กำลังใจกันถึงขอบเวทีเลยทีเดียว
งานนี้เป็นงานที่รวมพลนะฮะสำหรับคนที่ใช้รถ Yamaha ที่เป็น Heritage Faster Sun เนี่ยมันเป็นคอนเซปต์ที่มาจากต่างประเทศนะครับ เป็น umbrella ใหญ่สำหรับรถในสไตล์ Heritage ไม่ว่าจะเป็น XSR เก้าร้อย XSR เจ็ดร้อย SCR SR สี่ร้อย หรือว่า Bolt ก็ตามนะครับ ซึ่งปีนี้เป็นปีที่ สอง แล้ว ปีแรกก็จัดไปเมื่อเดือนสิงหาคมฮะ ปีนี้เป็นปีที่ สอง ความพิเศษของปีนี้คือว่า เรามีสมาชิกใหม่เพิ่มเข้ามาก็คือ XSR หนึ่งห้าห้า นะครับ ซึ่งเป็น Sport Heritage เหมือนกัน ก็เป็น Faster Sun อีกอีกรุ่นหนึ่งเหมือนกันนะครับ ไฮไลท์ของงานเนี่ยปีนี้ก็จะมีการประกวดรถ XSR หนึ่งห้าห้า เราประกวดทางออนไลน์มาก่อนแล้ว คัดเลือกจากลูกค้าที่ส่งรูปเข้ามานะครับ แล้วก็ให้ทางกรรมการรวมถึงชาวสมาชิก Yamaha Club ช่วยกันโหวตแล้วก็มาเป็น สิบสาม คันที่อยู่ในงานนี้นะครับ ในงานนี้เราก็จะให้ Faster Sun ที่เป็นรุ่นใหญ่นะฮะเป็นคนเป็นคนมาเลือกเอาว่ามาหยอดกระป๋องนะฮะว่าคันไหนที่ถูกใจของเขา แต่อย่างไรก็ตามก็ยังมีกรรมการมาคัดเลือกอีกทีหนึ่งนะครับเรางานนี้ก็จะมี สาม รางวัลแต่งได้โดนใจกรรมการที่สุด คือลูกค้าที่มาเนี่ยเราอยากให้เขารู้จักกันนะฮะเราอยากให้เขารู้จักกันได้มีกลุ่ม แล้วก็ได้มาดูแนวทางการแต่งของในแต่ละคนนะครับว่าในรถแต่ละคันที่แต่งออกมาเนี่ย มันเป็นตัวของตัวเองนะฮะมันเป็นตัวของตัวเองด้วยนะครับคุณจะได้มารู้ว่าไอ้ตัว XSR หนึ่งห้าห้าเนี่ย มันแต่งได้ ในหลายรูปแบบแล้วก็สวยทั้งนั้นเลยนะครับเราอยากจะบอกลูกค้านะครับว่ากลุ่มคนที่ใช้รถ Heritage เนี่ยเป็นกลุ่มใหญ่มากเราก็อยากมีโอกาสที่จะเจอกัน แล้วก็มาได้รู้จักกันนะครับ มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการขับรถสถานที่ที่ไปรวมถึงการแต่งรถในสไตล์ต่างๆนะครับ
ผมมาอยู่กับ Yamaha XSR หนึ่งห้าห้า นะครับในงาน Yamaha Society นะครับ วันนี้ผมได้มี Yamaha XSR ที่ทำ custom นะครับมาอวดโฉมกัน รถคันนี้ผมให้นิยามคำว่า custom สายอนาคตนะครับ custom สายอนาคตคืออะไร คืออะไรก็ได้ครับที่มีความเป็นทันสมัย แล้วก็สอดคล้องไปกับความเป็นอนาคต ก็เลยออกมาเป็นในแบบอนาคต ซึ่งมันไม่มีความเป็น คลาสสิกไม่มีความเป็นสปอร์ตก็คือรวมรวมกันอะไรก็ได้ ให้รู้สึกว่านี่คืออนาคตของเรา หลักๆก็เราก็จะแต่งบิวทรงใหม่นะครับ เป็นแนวคาเฟ่ modern นะครับในนิยามของผม ก็จะถูกแบบจัดทรงไฟหน้าใหม่ มีไฟหน้า มีโหลดหน้าแฮนด์จับโช้ค มีสีนะครับทำเบาะใหม่นะครับ แล้วก็oversize ยางใหม่ และที่หลักๆที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ท่อออกสีนะครับตรงนี้เราได้แรงบันดาลใจมาจากเครื่องบินรบสมัยก่อนนะครับ ซึ่งซึ่งผมเป็นคนชอบดู history มากก็เลย ก็เลยเอามาจับประยุกต์ให้มันเป็นในแบบของเรานะครับ ยังไงก็จากวันนี้ที่ได้มาโชว์รถเนี่ยเราก็รู้สึกว่า ได้มา enjoy ครับกับกับพี่ๆหรือสังคมในวงการมอเตอร์ไซค์แล้วก็ได้มาพบปะพูดพูดจานะครับ แล้วก็เจอเพื่อนใหม่ๆ ยังไงก็ขอบคุณสำหรับแรงกดกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คันนี้ได้เป็น Popular Vote นะครับยังไงขอขอขอบคุณหน้าแล้วก็ขอฝากติดตามผลงานด้วยนะครับผมสวัสดีครับ